สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมญาติโยมทางบ้านนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ชีจะพาท่านผู้ชมไปชมวิธีการทำน้ำหมากเม่านะคะ ส่วนขั้นตอนและวิธีการทำทำอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับหมากเม่าหนึ่งกิโลกรัมนะคะ ที่ท่านผู้ชมเห็นในวันนี้นะคะ ก็มีญาติโยมทางบ้านนำมาฝากแม่ชีนะคะ แม่ชีก็จะเอาไปทำเป็นน้ำหมากเม่านะคะ ทำเป็นน้ำปานะไว้ถวายพระนะคะ แล้วก็ให้แม่ๆที่มาจำศีลนะคะ ได้ดื่มในช่วงที่ เอ่อ หลังจากสวดมนต์ทำวัดเย็นเสร็จนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็จะช่วยกันเด็ดเอาผลของหมากเม่านะคะ ออกจากก้านให้หมดนะคะ จากนั้นก็จะนำไปล้างทำความสะอาดนะคะ แม่ชีก็จะล้างประมาณสักสามน้ำนะคะ หรือว่าจนกว่าจะสะอาดนะคะ สำหรับผลของหมากเม่านี้นะคะ ก็มีประโยชน์มากมายหลายอย่างต่อร่างกายนะคะ ทั้งยังช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ และยังมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายถึง สิบแปด ชนิดด้วยกัน สำหรับน้ำหมากเม่านี้นะคะ มีประโยชน์เทียบเท่ากับน้ำลูกพรุนสกัดเข้มข้นได้เลยนะคะ แถมยังช่วยบำรุงสุขภาพให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันที่ดีอีกด้วยค่ะ หลังจากที่ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะนำไปเข้าเครื่องปั่นนะคะ เติมน้ำเล็กน้อยเพื่อให้ปั่นได้สะดวกนะคะ เมื่อปั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำไปต้มให้เดือด แม่ชีใช้น้ำเปล่า สี่ ลิตรนะคะ ต่อหมากเม่า หนึ่ง กิโลกรัม สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านท่านใดที่สนใจนะคะ ก็เตรียมปากกาแล้วก็กระดาษไว้จดสูตรได้เลยค่ะ แม่ชีจะใส่ใบเตยลงไปประมาณ สี่ห้า ใบ เพื่อเพิ่มความหอมให้น้ำหมากเม่าของเราด้วยนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ใช้หมากเม่า หนึ่ง กิโลกรัม น้ำเปล่า สี่ ลิตร น้ำตาลทราย หก ขีด แล้วก็เกลือป่น หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นก็ต้มให้หม้อเดือด หลังจากที่หม้อเดือดแล้วก็ปิดไฟแล้วก็ยกลงพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำน้ำหมากเม่าไปกรอกใส่ขวดหรือว่าจะนำไปดื่มนะคะ ให้กรองเอากากแล้วก็เมล็ดของหมากเม่าออกเสียก่อนนะคะ พอน้ำหมากเม่าเริ่มเย็น เราก็นำไปบรรจุใส่ขวดแล้วปิดฝาได้เลยค่ะ หลังจากที่ปิดฝาสนิทดีแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนำไปล้างทำความสะอาดขวดด้านนอกด้วยนะคะ หลังจากที่บรรจุขวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำไปแช่ในตู้เย็นนะคะ ไว้ดื่มดับกระหายตอนเย็นๆนี้อร่อยชื่นใจมากเลยค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ แม่ชีทำออกมาแล้วได้ สิบเจ็ด ขวดนะคะ โดยใช้ขวดขนาด สองร้อย มิลลิลิตรนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ สำหรับวิธีการทำน้ำหมากเม่าของเราในวันนี้ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับแม่ๆที่มาจำศีลในวันนี้นะคะ ก็จะได้ชิมแล้วก็ได้ดื่มน้ำหมากเม่าฝีมือแม่ชีกันทุกคนเลยนะคะ สำหรับการทำน้ำหมากเม่าของแม่ชีในวันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมยามว่างนะคะ ที่พวกเราได้ช่วยกันทำนะคะ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วแม่ชีก็จะให้คุณแม่จวงนะคะ นำน้ำหมากเม่าไปถวายพระอาจารย์นะคะ ก็เป็นอันเสร็จพิธีในวันนี้นะคะ สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านท่านใดที่สนใจอยากจะทดลองทำไว้กินไว้ขายหรือพาลูกหลานทำเป็นกิจกรรมยามว่าง ก็สามารถทำตามคลิปของแม่ชีได้เลยนะคะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมญาติโยมทางบ้านที่ติดตามรับชม ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาว และที่รับชมอยู่ในต่างประเทศด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ชีก็ต้องขอลาท่านผู้ชมญาติโยมทางบ้านไปแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
มีอั่นตะไคร้กับ อั่น อิหยังเกาะ กระเทียม
พริกขั่ว กระเทียม ตะไคร้
จ้ะ